พื้นห้องน้ำเหล็กขึ้นสนิมซ่อมยังไงดี นี่คือสภาพท้องพื้นของห้องน้ำค่ะเพื่อนๆ เหล็กเสริมขึ้นสนิมจนดันคอนกรีตกระเทาะหลุดล่อน อาการแบบนี้ปล่อยไว้นานๆ ไม่ดีแน่นอน บ้านใครมีอาการเป็นแบบนี้กด save คลิปนี้ไว้ค่ะ ฝนจะมาแชร์วิธีซ่อมแซมก่อนที่ความเสียหายจะมากไปกว่านี้ มีวิธีซ่อมแซมยังไงไปดูกันค่ะ ขั้นตอนแรกให้เอาคอนกรีตที่เสื่อมสภาพและหลุดล่อนออก จากนั้นใช้แปรงลวดขัดสนิมเหล็กออกให้สะอาด ต่อมาตรวจสอบขนาดของหน้าตัดเหล็กเสริม หากเหล็กเสริมมีการสูญเสียหน้าตัดเกิน 10% ให้พิจารณาเสริมเหล็กเพิ่ม จากนั้นทาน้ำยาประสานคอนกรีตเก่ากับคอนกรีตใหม่ โดยหน้างานนี้ฝนจะใช้น้ำยาประสานของซิกดัว 32 ค่ะเพื่อนๆ เป็นวัสดุประสาน 2 ส่วนผสมประเภทอีพ็อกซี่ที่ไม่มีส่วนผสมของตัวทำละลาย ใช้สำหรับประสาน และช่วยเพิ่มแรงยึดเกาะระหว่างคอนกรีตเก่ากับคอนกรีตใหม่ ที่สำคัญสามารถใช้กับพื้นที่ชื้นได้ดี โดยวิธีการใช้งานก็ใช้งานไม่ยากค่ะเพื่อนๆ ให้ตวงส่วนผสม part A 2 ส่วนต่อ part B 1 ส่วนโดยน้ำหนักนะคะทำการผสมอีพ็อกซี่ทั้ง part A และ part B จนมีเนื้อสีเดียวกัน และมีความข้นเหลวสม่ำเสมอกัน จากนั้นทาลงไปบนพื้นผิวเก่าที่เราจะซ่อมได้เลย ทาทั้งเหล็กและคอนกรีตให้ทั่วเลยนะคะ เพื่อให้เป็นตัวประสานยึดติดได้ดี จากนั้นเราจะมาผสมปูนซ่อมแซมโครงสร้างกันค่ะ หน้างานนี้ฝนใช้ปูนซ่อมแซมโครงสร้างเลงโก้ 731 นะคะเพื่อนๆ ซึ่งปูนตัวนี้เป็นปูนซ่อมแซมที่ผสมเส้นใยไฟเบอร์ด้วยนะคะทำให้ปูนนั้นมีการยึดเกาะที่ดีเยี่ยม แห้งตัวเร็ว ค่ารับกำลังอัดสูงมากค่ะเพื่อนๆ สูงถึง 450 KSC เลย โดยให้ผสมเลงโก้ 731 กับน้ำสะอาดตามสัดส่วนที่ระบุข้างถุงได้เลย โดยใช้สว่านปั่นจนเป็นเนื้อเดียวกัน จากนั้นเราก็นำมาฉาบซ่อมได้เลย โดยให้ฉาบซ่อมในขณะที่น้ำยาประสานยังเปียกเหนอะอยู่นะคะ ถ้าความลึกเกิน 3 เซนติเมตรให้เพื่อนๆแบ่งฉาบครั้งละไม่เกิน 3 เซนติเมตรนะคะ โดยฉาบให้เต็มแผลที่เราเปิดไว้ เพียงเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วค่ะ ใครกำลังมีปัญหานี้อยู่กด save คลิปนี้ไว้ได้เลยค่ะ ซ่อมเร็วค่าใช้จ่ายน้อย ซ่อมช้าค่าใช้จ่ายบานแน่นอน หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะคะเพื่อนๆ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์พิมพ์ว่ามีประโยชน์ให้หน่อยค่ะ เดี๋ยวฝนมาเล่าให้ฟังอีก